ัสดีครับวัีได้ทานดูด้วยนะครับนี่เป็นภาชนที่เราทำเองนะครับที่เราส่งผลิตภัณฑใหม่นี่ก็มาชที่ไยแล้ลิตภัท่ราต้องมารโอ้ยี็นไอโเล็กๆดี่าที่เราทุกงานสบายอย่างนี้ดว่าที่นอมมลวเนี่ข่าวองเขาหนึ่าไม่เคยพาด เปิดด้วยกินกินไหวคนไหนที่ไม้ปอดเจอดกินไงที่ไม่ปอดปอกินปลอดเ่กิะตนครับงัไม่รู้ว่ามาวตัวนี้มันดุมันบวกัวนี้ต้องปอดด้วปลอมั้งค ขอกล้วยด้วยกินจับก่กล้วยด้วยแก่เลยโดนให้มันจะโดนไหใครนะโดนมากที่เลือเเอามาให้กิน